ครับสวัสดีครับพี่น้องกองป่ายท่านผู้ชมสุขุสุคนครับ สำหรับคลิปนี้ครับสไตล์บบุตรสิพาพี่น้องมาเบิ่ง วิธีการทำปุ๋ย ขี้ไก่อัดเม็ด ครับ ของกลุ่มปศุสัตว์พัฒนานะครับเนาะ ตอนนี้ก็กำลัง ผสมอยู่ครับพี่น้อง ขี้ไก่อัดเม็ดครับกำลังผสมบอน ผสมขี้ไก่ ผสมให้มันเข้ากันครับ ส่วนผสมก็มี ขี้ไก่ครับที่มาปั่นแล้วพี่น้องปั่นให้มันเป็นฝุ่นแล้วครับ ขี้ไก่แล้วก็ขี้อ้อยครับหรือว่าขี้เลครับ ส่วนผสม แล้วก็แป้งพี่น้อง โดลไม้ครับ คลุกเคล้าให้มันเข้ากันครับ ตัวนี้เป็นยิปซัม
นี่นะข้าวนี่บ่
อ่า
นะข้าว อันนี้โดโลไม้
โดลไม้แม่นบ่ส่วนผสมมันเนาะ
โดโลไม้นี่โดโลไม้ยิบซ้ำ
อ๋อ เออกับมันอย่างอีกก็มีขี้เละขี้เละ
ยิบซ้ำ ขี้เหร่แล้วก็ขี้ไก่
แล้วก็ ขี้ไก่
เออ
มีน้ำมักน้ำมันบ่บัดปั้นบัดเอะ
เอาพวกนี้สีเขียวใช่เลยบ่
อ่า ส่วนผสมมันครับพี่น้อง
ตัวนี้เขียนใส่บอร์ด
ตอนนี้กำลังปั้นผสมอยู่ ผสมให้คลุกเคล้าให้มันเข้ากัน จากนั้นจะค่อยไป อัดเม็ดปั่นเม็ดปั่นให้เป็นเป็นเม็ด ครับสไตล์บาวุฒก็ได้มาอยู่ในกลุ่มนี้กันครับ กลุ่มหนึ่งมี อยู่ห้าหกคนครับพี่น้องมีอยู่เจ็ดกลุ่มครับ สำหรับมาผสมก็มาหมดทุกกลุ่มครับ ขี้ไก่หนักขี้ไก่เบา ผสมเรียบร้อยแล้วครับ จัดเรียงครับเป็นกองไว้ เพราะว่ามันยังหลายพี่น้องเพื่อผสม
รถนี่ผสมมา
เอ่อ
ขี้ไก่สิบห้าศอกขี้เลหก
นี่ครับ ส่วนผสมของ
ยิบซ้ำสี่
ขี้ไก่อัดเม็ดเอ่อ
โดโลไม้หนึ่ง แบบนี้
ตามนี้พี่น้อง
เออ
เก็บไว้จะให้เลยบุญ
ให้หนึ่ง
เก็บไว้ให้หนึ่งเหรอ
อ่า
แล้วห้าร้อยลูกครับ
ให้ให้หนึ่งฮะได้ได้แล้ว
ได้
ให้น้อยได้
พ่อหรืออะไร น้อยละ เอาคำว่าน้อยก็บอกได้พนักงานมันจะกดไปให้เยอะ
พ่อได้เศร้าเมื่อเลยบ่ดิ
ฮะ ไม่ได้เช้าแล้วเฮ้ยหมอ เอาไปเชื่อมแม่มันหักล่ะ
อ่า
โอ้โห แล้วนาเอาไปเชื่อมแม่มันหักล่ะ
นั่งพักเมื่อยครับเช้าเมื่อยครับ เมื่อยกับเช้าพี่น้องเฮ็ดไปเรื่อยๆครับ
รถไปทางใด
เพราะว่า
เอาล้อไปเชื่อมเลย
บ่มีนายจ้างครับ
ล้อเหล็กหักแล้วนี่
ทำไปเรื่อยๆนะครับเนาะ
มันมีแนวลากก็ได้นี่
เมื่อยกับเช้า เช้าเมื่อยกับเฮ็ดครับพี่น้อง
ถ้ากระทุนก็ต้องไฟกันแล้ว
กลุ่มปศุสัตว์พัฒนา
ไปเชื่อมนั่นนี่
เอากระตุ้นเน็ตไม่ต้องไฟกับเอ็ดได้
ขี้ไก่อัดเม็ดขี้ไก่ปั้นเม็ดครับ
ตัวน้อยตัวน้อยตัวล้อน้อย หักทางซ้าย เรื่องมือนั้นมาพูดก็นอนด้วย
ตอนนี้รถไถกำลังดัน ขี้เลพี่น้อง ที่ผสมแล้วเนาะขี้เลขี้ไก่ สูตรของขี้ไก่อัดเม็ดพี่น้อง สองคันครับรถไถวันนี้ แอล สามสี่ศูนย์แปด สองคันพี่น้อง ทั้งปั่นทั้งดัน พักเที่ยงครับอาหารหวาน หวานครับรอบเที่ยงครับบักโมพี่น้อง
เออมันบุดีดีเลย พี่น้องป่าเดือด
อาหารหวานๆพี่น้องเมื่อยเมื่อยเนาะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบที่นี้เนาะครับผมเนาะ
อาหารว่างพี่น้อง
คลิปหน้าครับสิพามาเบิ่งการ ปั้นมิดครับบัดนี้ครับ วิธีอัดมิดเนาะพี่น้องเนาะ ปั้นเป็นมิดครับคลิปหน้าครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบที่นี้นะครับผมเนาะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจด้วยครับ ติดตามต่อคลิปหน้าครับ
หวาน
สวัสดีครับ